สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุน้ำ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คลิปนี้เป็นเรื่องราวนะโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ออยู่ประจำเดือนพฤศจิกาสองห้าหกห้านี้ค่ะนะคะ อ่ะรูปแบบความสัมพันธ์ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ได้เปิดให้สองดวงปกติห้าร้อยบาท ก็คือดวงคุณและคู่ของคุณหรือคนคุยคนคบนะคะ ปกติห้าร้อยบาท ตอนนี้พลอยมี พิเศษก็คือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ทำแบบพิเศษมาเป็นปลายปีเนาะนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่แอดไลน์มาได้นะคะพลอยก็รับสอนอ่านไพ่สอนตัวต่อตัวไม่ต้องเดินทางมาค่ะ มาเริ่มกันเลยรูปแบบความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง ใครแอดไลน์ไม่เป็นนะคะหรือนะคะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีไหนธาตุไหนเข้าไปใต้คลิปนี้นะคะ มีลิงก์นะคะเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มีรายละเอียดธาตุต่างๆนะคะ ราคาค่าครูด้วยค่ะ อยากดูแบบไหนสะดวกแบบไหนแอดไลน์กันมาได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินตอนนี้มีน้องแอดมินมาคอยช่วยนะตอบคำถามให้กับทุกๆคนค่ะ เพราะว่าพลอยไม่ค่อยมีเวลานะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูหน่อยว่า เรื่องราวรูปแบบความสัมพันธ์ของพวกคุณเจ็ดถ้วยไม่ได้ความชัดเจนจริงๆนะนะคะ เอ่อเราอยากได้แบบไหน เขาอยากได้แบบไหน มันไม่เหมือนเหมือนไม่ค่อยตรงกันนะคะ เรารู้สึกว่าเราต้องการอะไรที่มันดูชัดเจน แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเราได้ ไพ่บอกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่เห็นอนาคตเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นตัวจริงหรือเปล่า หรือเราคบคุยกันในลักษณะไหนนะคะ เหมือนบางครั้งมันก็ดูไปกันแบบนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วความรู้สึกของคุณแบบว่ารูปแบบความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยตรงกับความรู้สึกเท่าไหร่ ธาตุน้ำประกอบไปด้วยชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพิจิก แล้วก็ชาวราศีมีน ไพ่บอกว่าคุณต้องการการความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจับต้องได้พัฒนาได้นะคะ เหมือนการที่คุณจะปลูกต้นไม้อะ เออ เด็กคนหนึ่งจะปลูกต้นไม้ เด็กก็คือการเริ่มต้น ฉะนั้นมันก็คือการปลูกแล้วมันต้องเขาเรียกว่าอะไร มันต้องแตกกิ่งก้านสาขา มันต้องขยับนะคะ ความสัมพันธ์มันต้องมีการเจริญเติบโต แต่ว่าในวันที่คุณเจออยู่ตอนนี้คือมีแต่ปัญหาค่ะนะ พูดกันก็ไม่ค่อยลงตัวหรือเขาทำอะไรให้คุณแบบรู้สึกไม่สบายใจอยู่เสมอเนี่ย ความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันเหมือนรู้สึกว่าเออมัน มันแย่ มันไม่ค่อยไปเป็นไปในรูปแบบที่เราต้องการสักเท่าไหร่ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสุข การเติมเต็มและมีอนาคตร่วมกันบางคู่บางคนไปคุยกับคนเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า หรือต่างคนต่างมีก็ได้นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ มาดูว่าตัวคุณนะคะชาวธาตุน้ำขอพลังงานให้ห้าใบค่ะ ขอพลังงานให้ธาตุน้ำ สเตรนจ์ชาวราศีสิงห์มาเกี่ยวข้อง คนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นได้นะคะ นิสัยใจคอต่างกันมากๆก็ได้ อายุที่แตกต่างกัน เด็กถือดาบ เด็กถือถ้วย สี่เหรียญ แล้วก็ The World ค่ะ มาดูคู่กรณีของคุณบ้าง ขอไพ่ให้เขา คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยนะฮะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี่แหละ The Empress เจ็ดดาบ เก้าดาบ สามดาบ ควีนถือถ้วยนะ ลักษณะของความสัมพันธ์คนคนนี้เขาอาจจะเคยมีเบื้องหลังนะ เบื้องหลังเบื้องลึกหรือลืมอดีตยังไม่ได้นะคะ บางคู่บางคนเขาก็มีครอบครัวแล้ว การพัฒนาความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นไปได้ยาก คุณอาจไปคุยกับคนที่เขาเออไม่ ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ให้คุณได้หรือเปล่า ไพ่บอกว่าคุณนะ พยายามใช้พลังงานบวก พลังพลังงานของความสัมพันธ์ที่ที่ดี ความรู้สึกที่ดีเข้าหา แต่ว่าด้วยตัวที่เขาเออเป็นสเตรนจ์นะเนาะ มันก็เหมือนสิงโตอ่ะ ฉะนั้นการเข้าไปอ่ะ เออเขาเป็นเจ้าป่า เขาเป็นคนที่มีอิสระ เขาเป็นคนที่ให้พื้นที่ส่วนตัวของของตัวเองค่อนข้างมาก พวกคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะ ฉะนั้นไพ่บอกว่าของเขาอ่ะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณบางครั้งคุณรู้สึกว่ามันดีนะ แต่พอเขาหายไปเนี่ย เขาห่างออกไปเนี่ย มันเป็นเหมือนคนละคนอ่ะ เหมือนคนละขั้วนะ ก็มามาหายหายอยู่อย่างนี้นะ พลังงานของคุณ คุณแบบว่ารู้สึกว่าต้องปรับตัวเข้าหาเขาเยอะ หรือปรับจนไม่รู้สึกว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองแล้ว แต่ก็ยัง ยังอยากเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่ออ่ะ เออ แต่มันความสัมพันธ์นี้มันจะเจอแบบวนๆเวียนๆมามาหายหายอยู่อย่างนี้ ไพ่บอกว่า นะคะ เด็กถือดาบเด็กถือดาบมันลักษณะของ เอ่อ เขาพูดว่าอะไร เหมือนกับคนที่อยากสื่อสารอะ อารมณ์ตอนนี้คุณแบบเหมือนคนที่แบบมีความรู้สึกแบบขุ่นอยู่ในใจ กรุ่นอยู่ในใจ รู้สึกแบบอยากจะพูดออกมาให้หมดเลย แต่บางครั้งสถานะมันก็ยังไม่ชัดเจน หรือว่าคบกันมานานแล้วก็ไม่ได้สถานะพูดไปก็เท่านั้น แต่มันเหมือนความรู้สึกแบบอยากจะสื่อสารออกมา คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยก็ได้นะคะ ที่บางครั้งเขาอาจจะทำอะไรตามความต้องการ ตามอำเภอใจ ความสุขของตัวเอง อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยไพ่บอกว่า เด็กถือถ้วยมาใต้จิตสำนึกของคุณ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้บางทีมันดีนะ แต่มันก็เหมือนอาจจะบางคนที่บอกเลยนะว่าคุณอาจจะแบบ เออไปเจอคนที่เขาแบบ มีคู่อยู่แล้วก็ได้ หรือบางครั้งความรู้สึกของคุณเนี่ยมันบ่งบอกถึงกับ มันเหมือนเขาล้อเล่นอะเขายังไม่จริงจังเด็กถือถ้วยมันเหมือนกับ ปลาที่อยู่ในถ้วยแล้วรู้ว่าปลามันหายใจกับ เอ่ออากาศทั่วไปไม่ออกมันต้องอยู่กับน้ำฉะนั้นมันเหมือนกับว่าการที่ล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นนะคะที่มันยังแบบ ไม่จริงจังคุณแต่คุณรู้สึกดีนะความรู้สึกของคุณอะแต่ว่าในความรู้สึกพลอยมองว่าคุณอาจจะ มีจิตสำนึกลึกๆอยู่ในใจว่าเอ้ยมัน เหมือนบางครั้งเขาล้อเล่นกับความรู้สึกเราเขาแบบมามาหายหายไม่ได้ take care หรือใส่ใจในอดีตที่ผ่านมาคุณเองเคยเหมือนเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างรักตัวเองค่อนข้างให้คุณค่ากับตัวเองหรืออยู่กับตัวเองมามากมายนะคะ save ตัวเองในในลักษณะนี้แต่พอคุณเปิดใจคุณกับเจอความสัมพันธ์แบบนี้หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไพ่บอกว่า The World เกิดขึ้นแนวโน้ม Strength กับ The World มันบ่งบอกถึงการที่ คุณยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์ที่มันคิดว่ามันยังมีความหวังอะ The World มันคืออนาคตอยากที่จะแบบเออ Strength อะคือปรับแล้วมันยังหวังมีหวังว่าเออการปรับการสัมพันธ์หรือเขาจะทำตัวดีขึ้น The World คือการเคลียร์กันแล้วก็เริ่มใหม่ไพ่ The World อืมแล้วคุณรู้สึกว่านะคะเอ่อไพ่ The World เนาะ ขยายมาเป็นคิงถือถ้วยคุณรู้สึกว่ามันน่าจะมีวันที่เหมือนเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณพลังงาน The World แล้วมันก็เออจะบอกว่ายังไงดีอะแต่คุณจะต้องปรับตัวเองปรับมากแค่ไหนนะ <laughs> ใช่ไพ่บอกว่าเออนะคือเหมือนการรอคอยที่มันคิดว่ามันมีเกณฑ์การพัฒนานั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันนะคะมาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะพลังงานของเขาเป็น The Empress เป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองค่อนข้างเห็นคุณค่าของตัวเองคนคนนี้อาจมีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าหรือไม่เขาก็เป็นคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคนเข้าหาเขาเยอะเขาเป็นคนที่เหมือนแสดงออกนะคะที่เหมือนเหมือนเป็นคนดีอ่ะเออคนแบบ น่าเข้าใกล้น่าคบน่าค้นหาน่าแบบเออนะ The Empress เป็นคนที่ดูดีในสายตาของคนอื่นด้วยด้วยแล้วเขาก็แบบเออเขาเรียกว่าอะไรรักตัวเองดูแลตัวเองดีแต่ไพ่บอกว่าความคิดเขามันเหมือนที่บอกก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเขาเหมือนมีเบื้องลึกหรือหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเขายังลืมไม่ได้ไพ่บอกว่าถ้าเขาไม่ได้มีครอบครัวเขาก็เคยมีอดีตที่ฝังใจมีเรื่องบางเรื่องอยู่ในความคิดเขาที่เขายังปล่อยไม่ได้มีความลับความรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาเขายังลืมไม่ได้ไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยจิตใต้สำนึกของเขามันเป็นลักษณะของก้าวดาบคนที่มีความเครียดอยู่ในใจคนที่แบบ เวลาอยู่คนเดียวเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนเป็นคนที่แบบเออมองออกมาเหมือนดีนะแต่พอจริงๆอ่ะเหมือนเขามีความรู้สึกลึกๆที่เขาเออฝังอะไรไว้ในใจเพราะอดีตที่ผ่านมานะคะอ่ะทำไมพูดแบบนั้นเห็นไหมคะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังอดีตของเขาเขาไม่เคยลืมนะคะเขายังคงแบกรับทุกอย่างไว้นะคะเครียดกังวลไม่สบายใจทุกข์ใจเพราะอดีตของเขาอันนี้คือความคิดอันนี้คือจิตใต้สำนึกและนี่คืออดีตแสดงว่าเขาเคยเกิดปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันแย่หรือมีภาระอะไรที่เขาไม่สามารถหลุดออกไปได้นะคะไพ่ของเขาเป็นควีนถือถ้วยด้วยนะคะเออถึงแม้ว่า เขาจะเหมือนทำให้คนอื่นเห็นคนรอบข้างเห็นว่าเขาเออมีความสุขนะเป็นคนที่แบบเอออบอ้อมอารีนะแต่จิตใจเขาจริงๆอ่ะข้างในเขาอ่ะมันเหมือนมีความทุกข์ความซ่อนเร้นอยู่นะความซ่อนเร้นอยู่นะคะมันเหมือนบางครั้งเขายังเก็บเรื่องเก่าหรือว่าเป็นคนที่คิดมากกับเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆแนวโน้มเขามีเหมือนกับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างนอยนะคะอารมณ์แบบนอย รู้สึกกังวลที่มองว่า เขาที่ยังไม่ขยับเนี่ยเพราะว่าเขากลัวอะไรหรือเปล่านะความสัมพันธ์นี้มาดูว่าเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณค่ะขอดูความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณหน่อยค่ะเออเอาของคุณก่อนนะของคุณที่รู้สึกยังไงกับเขานะคะชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขา The Fool นะคะ เด็กถืออัศวินถือเหรียญแล้วก็คิงถือดาบเขาคุณรู้สึกว่าเขามี หลายหลากหลายอารมณ์หลากหลายลักษณะนิสัยบางครั้งเขาก็ดูอิสระมีความสุขในตัวของเขาเองบางครั้งเขาก็ดูมีความมุ่งมั่นมีเหมือนจะพัฒนาอนาคตได้อะไรเงี้ยแต่บางทีคุณรู้สึกว่าเขาก็มีอีโก้เขาก็เปลี่ยนไปธาตุลมมาเกี่ยวข้องได้นะคะมิถุนตุลกุมนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องได้ธาตุน้ำมีด้วยกรกฎพิจิกมีนนะคะไพ่บอกว่าหลากหลายอารมณ์มากบางครั้งคุณก็ตามความรู้สึกเขาไม่ทันวันนี้คุยกันอยู่ดีๆพรุ่งนี้เขาก็เปลี่ยนอารมณ์อีกแล้วนะคะอารมณ์ของเขาเหมือนค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะคุณก็เลยไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้สุดท้ายแล้วนะคะคุณกับเขายังจะได้ไปต่อกันแบบ กันแบบมีอนาคตร่วมกันหรือเปล่ามาดูเขาบ้างค่ะเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณ เก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วยคือคนรักอิสระค่ะนะคะคนที่ยังรักตัวเองยังกอดอกกันตัวเองไว้นะคะคือเหมือนมองว่าเป็นคนอาจจะเป็นคนผิวขาวเป็นชาวต่างชาติได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ เออลักษณะแบบ มีพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าเขาจะพยายามคุยพูดคุยพูดคุยเก่งมากคนนี้ค่ะแต่เขาจะมีบางจุดที่ไม่สามารถยังไม่สิบถ้วยมันจะเป็นครอบครัวเขาให้แค่เก้าค่ะก็ยังไม่คือถึงขั้นที่จะแบบมองว่าพัฒนาเนาะเขาบอกว่าเขายังรักตัวเองแล้วก็อยากมีพื้นที่ให้กับตัวเองเพราะว่าปัญหาในชีวิตเขานะคะก็เยอะแล้วคุณกับเขาบางทีบางอย่างเขามองว่ามันยังเข้ากันไม่ได้ห้าไม้เท้ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่เหมือนขัดกันหรือไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็นะคะหนึ่งไม้แต่ก็ยังอยากที่จะมีนะคะอาจจะสามารถพัฒนากันได้อาจจะยังเอ่อเป็นหนึ่งในทางที่เขามองว่าเหมือนคุณน่ะเออเด็กถือไม้แต่เขาเป็นหนึ่งไม้ก็คือกิ่งไม้นี้นะคะก็คือ รับไว้ก่อนเผื่อมันจะพัฒนาได้มันก็คือความสัมพันธ์ที่ลองคบลองคุยลองศึกษาดูใจกันก่อนเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้คิดแบบเออ อะไรที่มันจะเป็นแบบ ไอเนี้ยเนาะเพราะว่าเขาเหมือนอาจจะผ่านโลกมาเยอะแล้วก็ความรู้สึกคือรักอิสระของตัวเองมากๆขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงเดือนพฤศจิกาแนวโน้มจะออกมาเป็นรูปแบบไหนบ้างคะขอดูหน่อย The High Priestess ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะระวังอารมณ์ตัวเองนะระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงชาวราศีมีนมาเกี่ยวข้องได้นะคะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับคนที่ใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงานทำงานด้านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานกลางคืนสีเทานิดนึงนะคะ พิตตี้โคโยตี้คนที่ทำแบบใช้รูปร่างหน้าตาแล้วก็หรือไม่ก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องลี้ลับนะคะเป็นคนที่ มีพลังงานของความสัมพันธ์สีเทาซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอ่ะแล้วก็หนึ่งดาบค่ะ The เอ่อ The Emperor ชาวราศีเมษเข้ามาเกี่ยวข้องชาวต่างชาติต่างภาษาคนที่ทำงานด้านข้าราชการมียศมีตำแหน่งนักการเมืองได้หรือเป็นคนที่มีอีโก้มากๆช่วงอารมณ์พวกคุณเดือนนี้ต้องใช้ความอดทนซึ่งกันและกันมากๆคุณอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเขาอาจจะมีอีโก้ขึ้นมาซะอย่างนั้นแต่ไพ่ตรงกลางระหว่างพวกคุณเขาบอกว่าต้องใช้ความอดทนต่อกันให้มากนะมันถึงจะผ่านเรื่องราวนี้ไปได้คุณดูสิคนหนึ่งมี พลังงานของความแบบ นิ่งเฉยชาอีกคนหนึ่งอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะนะคะบางครั้งอยากทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะหรือจะนัดเจอหรืออะไรเงี้ยมันเป็นอารมณ์แบบไม่ได้ดั่งใจมันมีเกณฑ์ที่จะเหมือนเหมือนเฉยชาต่อกันใช้อารมณ์ต่อกันก็ให้ระวังเนาะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แต่ก็ เอาละมันก็ยังไปกันต่อได้แต่ไปต่อก็อย่างที่บอกค่ะนะ The World ก็คือเหมือนเหมือนเคลียร์กันได้เคลียร์แล้วก็เคลียร์อีกพูดแล้วก็พูดอีกในในลักษณะของความสัมพันธ์อย่างนี้นะแต่ว่า ในลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ยพลอยมองว่า มันยังอยากที่จะมีกันไปอ่ะแต่ว่ามันให้ความชัดเจนไม่ได้อะค่ะเนาะมันยังไม่เห็นความชัดเจนนะมีคนมีความหวังในความสัมพันธ์นี้แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็เออเขาเรียกว่าอะไร สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับอะเหมือนคุณพยายามสู้กับความสัมพันธ์นี้แต่ความสัมพันธ์กับสู้กลับคุณโดยที่แบบสู้เท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นว่าจุดหมายหรือการลงตัวของความสัมพันธ์มันจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะฉะนั้นเดือนหน้าเดือนพฤศจิกาเนี้ยเหมือนเขาจะแบบเดือนพฤศจิกาเนี้ยเขาเหมือนจะแบบเอ่อเฉยชามากขึ้นตัวคุณก็อารมณ์แบบไม่ค่อยนิ่งเฮ้ยเหมือนเหมือนไม่เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเขาจะคบเราไปทำไมสุดท้ายแล้วเขาจะอะไรเงี้ยแต่ไพ่บอกว่าพวกคุณต้องใช้ความอดทนต่อความสัมพันธ์ของ เอ่อความสัมพันธ์นี้มากๆแล้วก็อดทนต่อความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละคนมากๆค่ะมาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้พวกคุณหน่อยค่ะขอดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับคนคุยไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะนะคะเออหกเหรียญนะต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องยอมรับในสิ่งที่ ต่างคนต่างมีชะตาชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตของแต่ละคนบางคนเราเราเจอประสบการณ์เรื่องนึงมาเขาเจอประสบการณ์เรื่องนึงมามันต้องแชร์ความรู้สึกใส่กันนะคะแล้วไพ่บอกว่าต้องคุยกันให้มากขึ้นนะรับฟังเหตุและผลของกันให้มากขึ้นสามเหรียญหกเหรียญนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนมีเรื่องที่อยู่เบื้องหลังที่เขาไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนได้เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในตอนนี้ฉะนั้นการพูดคุยและรับฟังเรื่องของกันและกันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะสำหรับพวกคุณนะอ่ะมาดูกันต่อค่ะ เซียมซีอี้จริงอยากบอกอะไรกับคุณใบที่ห้าสิบเอ็ดค่ะรอคอยโอกาสที่ดีระงับจิตใจอย่าวู่วามนะเห็นไหมนะพลอยบอกแล้วเนาะว่าคุณก็แบบอย่าไปอะไรมากใช้ความอดทนกับความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะว่าเออมันมีสิทธิ์พัฒนาไหมมันมีสิทธิ์เป็นยังไงแต่เขาบอกคุณว่าอย่าวู่วามก็แล้วกันนะคะค่อยๆเป็นไปค่ะบางครั้งทุกคนมีปัญหาของตัวเองหรือมีการที่เขาต้องรับผิดชอบอะไรฉะนั้นถ้าจะบอกว่าให้เขาเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะชาวธาตุน้ำวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ